สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ออกแล้ว นะครับ เป็นคันแรกเลยที่ผม ต้องแบบออกแรงขนาดนี้นะครับ เวลาถอด น็อตตัว มอเล่หน้านะครับ ในที่สุดก็ออกแล้วครับผม ต้องใช้ของแข็งครับ โอ้ยังกระช้างเลยพี่น้อง ล็อกมอเล่ทุกตัว นะ โอ้โห สรุปแล้วก็คลายออกไว้ก่อนเฉยๆครับ มีแจ็คพอตครับ เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถดินด่วนนะครับ เออ ต้องเบิกอะไหล่อีกครับ แล้วอะไหล่ตัวนี้นี่ อ่า อ่าไม่น่าจะยาก แต่ว่า ต้องเสนอเรื่องไปเพิ่มเติมอีกครับ นี่เดี๋ยวผมให้เจอนะครับ ให้ดูนะครับ เจอปัญหาอะไร ก็คือตัวเจอปัญหาก็คือนี่ครับ สายพานพิวุฒนะครับ สายพาน timing นะครับผม สายพาน timing ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญของรถเลย นะครับ นี่ ก็คือ อ่า ถูก อ่า โดนเฉือนด้วยอะไรไม่รู้ครับ นี่ แตกออกหมดเลย นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไปโดนโดนอะไรนะ นี่ นะครับ ในวันที่ ชนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าโดนอะไร เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ก็คือผมเปิด เปิดข้างหน้าให้ดูเลยนะ นี่ครับ จะต้องทำความสะอาดล้างทำความสะอาดอย่างแบบอย่างใหญ่เลย ดูครับ ดูนี่นี่ฮะ คราบเกอะเต็มเลยครับ แต่ว่าก็ต้องเอาไว้สภาพนี้ก่อนนะ ซึ่งไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้ เนื่องจากว่าต้องรอให้ มาถ่ายรูป ผมก็ถ่ายส่งเบื้องต้นไปแล้วครับ นะครับ แล้วก็จะได้เปลี่ยนฝาตัวบนนะครับ ฝาตัวบนเนี่ยฝาครอบวาล์วบนนะครับ นี่หักพับแตกนะครับตัวนี้ หักพับนี่ครับหักพับเลย หักพับแล้วก็แตกนะครับผม นี่ฮะ ก็ถ่ายรูปให้ดู นะครับผม เกิดการหักพับแล้วก็แตกนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยาวเลยรถพี่วุฒินะครับ เดี๋ยวผม จะต้องโทรหาพี่วุฒิด้วยนะครับ ผมจะโทรหาพี่วุฒิ นะครับ เดี๋ยวมาดูคำตอบจากพี่วุฒิว่า อ่าพี่วุฒิก็ต้องทำใจนะครับว่าอ่ารถมันก็จะช้าช้าไปอีกนะครับ อ่าระยะเวลาในการซ่อมมันก็จะยืดออกไปอีก เพราะว่านี่แหละครับอ่า เราไม่สามารถที่จะมองเห็น อของที่อยู่ภายใน นะครับได้ แต่ว่าความเสียหายมันก็แค่สายพาน timing เนาะแต่ทีเนี้ยพี่เขาแจ้งผมมาว่า อ่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่จะต้องสั่งอะไหล่คันนี้นะครับ ก็ เช็คให้ละเอียดเลย หาให้หมดว่ามีอันไหนที่จะต้องเพิ่มเติมมั่ง นะครับ ผมก็พยายามที่จะหา หานะครับ หาทุกหาทุกตัวแหละที่ที่ที่ผมคิดว่ามันจะเจอ นะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ยเหนื่อยเลยพี่น้อง นะครับ กว่าจะเอาตัวนี้ออกได้ดูผมยิง ยิงจนแบบทะลงถลอกหมดนะครับแหม กว่าจะเอาออกได้ล็อกด้วยโซ่ถึงออกนะครับไม่งั้นไม่มีทางที่จะออกเลย นะครับทีนี้ก็ พอที่พอตอนที่จะเอาโมเล่ออกได้ก็ต้อง ต่อยออกครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะต่อยออกไหมเดี๋ยวผมจะทองลองถอดแล้วก็ต่อยออกดูก่อนนะครับแล้วก็จะเอาสวมปิดไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ อ่า อะไรมันจะได้ไม่หายนะครับผม นะครับพวกนี้ผมก็จะเอาใส่ไว้ก่อนนะครับอันนี้สรุปแล้วก็คือยังใส่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ในรถนะครับผม อ่าอะไรชุดที่ผมจะเอามาเปลี่ยนเมื่อกี้นี่ก็สรุปแล้วก็คือ อ่าใส่ไม่ได้สักตัวนะครับ ก็จะต้องเก็บไว้ก่อนครับผม เก็บ เก็บไว้นะครับเพื่อที่จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรมารอดูทีเดียวเลยแต่ว่าผมจะทำการ นะครับทำการ ถอดโมเล่แล้วก็เช็คดูฝาตัวนี้นะครับดูความเสียหายข้างในเพิ่มเติมก่อนว่ามีอะไรมั่งนะครับ พยายามหาทางเอาโมเล่ออกให้ได้ครับ
เฮ้ยสมปองมหาศิลาดิ ตัวใดกำลังดังอยู่นี่ มาริสาเหมือนเก่าอ่ะ
มันมีแต่ทางหน้านี่เห็นทางหน้าอยู่นี่
เอาหน้าวะ
ทางหน้านี่มันสามแปดเจ็ดนี่ แต่ว่ามัน ตัวที่ผมหาคือ ไอ้เจ็ดแปดสาม
ชุดนี้เนาะชุดนี้
อันนี้สองแปดเจ็ดนะครับนะ ออกไหมพี่ แน่นเปี้ย ระวังได้มันมีเฟืองอยู่ข้างในด้วยอยู่หลังแผ่นตัวนั้น สามแปดเก้า เหลือแผงเดียวนี่บ่แผงล่างนี่ดิ
แค่รางเล็กใบเดียว
นี่นะ
อืม
เออใบเดียวก็ใบเดียวก็เบิ่งกัน
พูดจะด้วย
นี่ดิเจ็ดสามแปด
จะด้วยกันใหญ่เนาะ
นี่หนึ่งสี่สี่เจ็ดสามแปดเดี๋ยว ผมหา มีแต่หนึ่งแปดสาม
เอานี่เดี๋ยวดูเขียนเบิ่งเลขหนาเลยก็ ไม่ออกหนา
เบิ่งอยู่มันมีอยู่ใบหนึ่ง นี่นี่นี่มีแปดเจ็ดสามใบหนึ่ง
ตาไปหลับไปนั่งอยู่วะ
เอาแปดเจ็ดสาม ตัวนานี่เห็นป่ะนี่ผมนี่ เห็นป่ะ แปดเจ็ดสามตัวนานี่เด้อแปดเจ็ดสามสองหกสองนี่เด้อ ครับเอ่อ นี่เจ็ดสามแปด หนึ่งสี่เจ็ดสามแปดที่ตรงกันที่ตรงข้ามกันพอดีเลย เดี๋ยวเจเบื้องสร้างตัวนี้เป็นแค่ อ่าเดี๋ยวเราพยายามที่จะเอาออกก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ลงมือ ทำไปเรื่อยๆนะครับรถพี่วุฒินะครับเพราะว่า รออะไรอีกนานนะครับบอกเลยว่ารออะไรอีกนานสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ติดตามอยู่ก็พยายามติดตามเรื่อยๆเดี๋ยวทำให้ดูเรื่อยๆครับว่าจะเสร็จตอนไหนผมบอกไม่ได้เลยนะครับณตอนนี้นะครับเนื่องจากว่า อะไรพี่วุฒินี่ เริ่มจะรอนานแล้วเริ่มเริ่มจะมีชิ้นอะไรที่ จะหายากแล้ว นะครับอันนี้ต้องบอกกันตรงๆนะครับเราไม่ได้ว่า ทำเอาดึงเวลาไว้เพื่อทำคลิปทำอะไรนะ นะครับ อะไหล่มันไม่มาผมก็ทำอะไรไม่ได้แต่พออะไหล่มาปุ๊บเนี่ย ผมก็ ทำได้เป็นบางส่วนเป็นบางบางชิ้นงานนะครับมันมันไม่สามารถทำได้หมดนะครับก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยครับอย่าเพิ่งเบื่อแล้วก็รำคาญกันนะครับผมทำจนกว่ามันจะเสร็จนะครับเอาจนมันวิ่งได้นะครับผม รถคันนี้นะครับเพราะว่าประกันเขาก็อนุมัติมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างเนาะหลังจากที่เขาอนุมัติล็อตใหญ่มาตู้มแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีพวกอะไรชิ้นที่ยังเบิกไม่ได้มั่งก็มีเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย